เพื่อนๆครับครูนำเสนอกระบะแปลงปลูกยกพื้นที่ทำจากท่อ พี วี ซี เสร็จไปแล้วรวมทั้งโครงสร้างของหลังคาที่ใช้กันฝน ทำจากท่อ พี วี ซี เช่นกันเสร็จไปแล้วนะครับวันนี้ครูมีอีกสองแปลงที่ยังไม่ได้ทำหลังคาแต่วันนี้จะไม่ทำหลังคาแบบเดียวแบบนี้แล้วจะทำทีเดียวคู่เลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าครูจะทำจั่ว เก้าสิบ องศาเท่าเดิมโดยความสูงเท่าเดิมเท่ากันอย่างนี้นะครับคิดดูว่าจั่วนั้นจะสูงขึ้นไปอีกหนึ่งเท่า ดังนั้นวันนี้คือโจทย์ที่เราจะต้องมาคิดนะครับว่าเราจะทำยังไงให้มีความสูง ของหลังคาอันใหม่นี้เท่ากับจั่วเดิม เดิมไปทางด้านนู้นนะครับครูเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ดูแล้ว อุปกรณ์หลักก็จะมีท่อ พี วี ซี นะครับ ขนาด สามทับสี่ หรือขนาด หก หุนนะครับแล้วก็จะมีพวกบรรดาข้อต่อข้องอต่างๆที่ครูเตรียมเอาไว้ตรงนี้นะครับอะไรเท่าไหร่นั้นมาดูกันครับชิ้นแรกนั้นสองชิ้นนะครับความยาวหนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรสองชิ้นเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวค่อยเรามาค่อยมาดูกันแล้วกันนะครับชิ้นที่สองความยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรอีกหกชิ้นนะครับแล้วก็ชุดที่สามจะเป็นความยาวห้าสิบสองเซนติเมตรอีกหกชิ้น ตรงนี้เป็นความยาวสามสิบห้าเซนติเมตรอีกหกชิ้นเหมือนกันและก็ตรงนี้เป็นยี่สิบห้าเซนติเมตรอีกหกชิ้นเช่นกันส่วนข้อต่อนะครับข้อต่อก็จะเริ่มที่ตรงนี้เป็นข้อลดนะครับลดจากหนึ่งนิ้วเหลือหกหุนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปต่อกับท่อเดิม ส่วนชุดนู้นตัดออกมาจากท่อที่เหลือเศษๆนะครับใช้ร่วมกับข้อลดตัวนี้นะครับถัดมาทางนี้เป็นข้องอสี่สิบห้าองศาอีกสิบสองตัวใช้อะไรบ้างเดี๋ยวจะเขียนแบบให้ดูแล้วกันนะครับทางด้านนู้นเป็นข้อแยกสี่ทางฉากสี่ตัวแล้วก็เป็นข้อแยกสี่ทางอีกสองตัวข้อแยกสามทางอีกสองตัวแล้วก็มีข้อแยกห้าทางฉากหนึ่งตัวนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปเขียนแบบกันเลยนะครับไปดูแบบว่าครูจะทำแบบไหนที่จะทำให้ความสูงมันเท่ากับจั่วเดิมไปทางด้านนู้นครับ มาพบกับสถาปนิกคนเดิมหยิบอะไรได้ก็เอามาเขียนไว้ก็ไว้ได้เลยนะเอาครูจะเขียนโครงสร้างคร่าวๆให้ให้เห็นก่อนแล้วกันนะครับนี่เป็นกระบะปลูกที่ต่อกันไว้แล้วสองชุดพูดก็พูดเหมือนเดิมนะครับมองให้ตรง ก็ความสูงก็ยังต้องการความสูงเท่าเดิมนะครับคือเจ็ดสิบเซนติเมตรที่ครูต้องการนะนะ ดันมาทับเส้นเดิมอีก นี่นะเจ็ดสิบเซนติเมตรแล้วก็ ถ้าถ้าต้องใช้เก้าสิบองศาหลังคามันจะขึ้นไปสูงมากเลยครูจะตัด ตรงนี้ ตัดตรงนี้ออกไปเลยนะครับให้มันสูงเท่ากับของเดิม เนาะและตรงนี้จะเป็นข้อต่อนะครับข้อต่ออันนี้กว่าเดี๋ยวเราไปต่อข้อต่อกันไว้เลยใช้ข้อลดนะครับทั้งหกอัน ตัดท่อ พี วี ซี หนึ่งนิ้วความยาวหกเซนติเมตรไว้จำนวนหกท่อนครับทำการเชื่อมต่อกันไว้เลยครับ ยังไม่ต้องอัดให้แน่นนะ เอาแค่ให้เห็นภาพก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปอัดทีเดียว นี่นะครับ เพื่อที่เอาส่วนนี้ไปต่อกับส่วนฐานเอามาต่อไว้ก่อนได้เลยครับ ในส่วนนี้นะครับครูจะตัดออกเลย มันจะเหลือแค่ส่วนนี้ ครูเขียนโครงสร้างคร่าวๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าต่อเชื่อมออกมาแล้วรูปร่างของหลังคาคลุมแปลงปลูกยกพื้นจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะใช้ความยาวหนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรตรงส่วนนี้กับตรงส่วนนี้ ใช้ข้อต่อสี่ทางฉากนะครับตรงตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้นะอ่ะเราไปต่อกันก่อนเลยครับก็ใช้เสาขนาดเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับสองท่อนและก็สี่ทางฉากอีกสองตัว ต่อหัวไว้อย่างนี้เลยนะครับ ระยะระหว่างเสาสองต้นนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรนะครับหนึ่งเส้นครับ ก็จะมาขวางไว้ตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับนี่คือความกว้างของทั้งสองกระบะเมื่อต่อกันแล้ว ทีนี้ส่วนต่อขึ้นมาทางนี้นะครับจะต้องเชื่อมด้วยข้องอสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะครับเดี๋ยวครูจะต่อไว้สองด้านแบบนี้นะครับทีนี้การเชื่อมส่วนนี้กับส่วนนี้เข้าด้วยกันเนี่ยมันจะต้องใช้ท่อ พี วี ซี ขนาดเล็กสูงเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ค่อยกดเข้าไปอย่างนี้นะครับกดเข้าไปให้สุดเลยอย่างนี้นะครับ มุมยังไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวค่อยจัดนะ เห็นทรงแบบนี้แล้วนะครับทีนี้ต่อมาครูจะต่อมุมเฉียงนี้ขึ้นมานะครับเมื่อกี้เราต่อข้องอสี่สิบห้าองศาตรงนี้แล้วจะต่อมุมเฉียงตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้จะใช้สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ สามสิบห้าเซนติเมตรหยิบมาสองท่อนเลยแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปตรงนี้นี่ ทางนู้นก็เช่นกัน อ่า ได้ทรงแบบนี้แล้วนะครับตอนนี้เราได้สองส่วนนี้แล้วเหลือส่วนนี้ส่วนนี้ครูจะต่อด้วยข้องอสี่สิบห้าองศาเช่นกันตรงนี้ จะต้องถูกเชื่อมด้วยสามทาง เดี๋ยวครูขอเชื่อมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็เอามาเชื่อมกับตรงนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยจะใช้ท่อ พี วี ซี ขนาดยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับกับข้อต่อสามทางหนึ่งอันนะครับ มาเชื่อมกันก่อนในตำแหน่งนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมหัวตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ด้วยข้องอสี่สิบห้าองศาเชื่อมอย่างนี้นะครับ จับตั้งขึ้นมางี้ แล้วก็ใส่เข้าไปเพื่อให้มันสัมพันธ์กันตัวนี้นะครับ อย่างนี้ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน อืม อ่ะ รูปแบบกว้างๆอ่าเห็นภาพยังครับทีนี้ก็ทำแบบนี้ไปอีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นการทบทวนนะครับหยิบเสามาสองต้น มาวางไว้ก่อนเลยเชื่อมด้วยอะไรครับ อ่าสี่ทางฉากที่หัวเสาก่อน ก็เอาความกว้างหนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรมาต่อตรงนี้ก่อน จากนั้นก็ยี่สิบห้าเซนติเมตรบวกกับอีกสามทาง ส่วนตรงนี้เชื่อมต่อด้วยอะไร ใช่ครับนี่สี่สิบห้าองศา และตรงนี้ด้วยท่อ พี วี ซี ขนาดสามสิบห้าเซนติเมตรสองเส้น ตำแหน่งนี้เลยครับ ด้านหนึ่งก็คือนี่เลยครับ ก็จะได้ทรงเดียวกันแบบนี้นะครับอีกหนึ่งอันสำหรับอีกด้านหนึ่งตอนนี้เราได้สองส่วนนี้แล้วครับส่วนจั่วนี้กับส่วนจั่วนี้จั่วกลางมีความแตกต่างกันตรงนี้ที่ครูจะใช้ห้าทางฉากแล้วก็ตรงนี้จะไม่มีคานดังนั้นเดี๋ยวครูจะต่อส่วนบนก่อนแล้วกันนะครับใช้ห้าทางฉากแล้วก็ส่วนกว้างยี่สิบห้าเซนต่อกันเข้าไปก่อนเลยครับ ส่วนหัวใช้ข้องอสี่สิบห้าองศาหงายขึ้นให้เหมือนกับตรงนี้นะครับ ก็จะได้มาประมาณอย่างนี้ก่อนนะนี่คือส่วนด้านบนนะครับมองเห็นภาพแล้วเนาะเส้นความกว้างของจั่วสามสิบห้าเซนติเมตร วางตรงนี้และตรงนี้ ส่วนนี้เดี๋ยวครูจะต่อสี่สิบห้าองศาไปก่อนเลยนะครับอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็เอาไปเสียบกับสี่ทางตั้งไว้อย่างนี้เสียบโดย ใช้ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับสองข้างก็คือขาเจ็ดสิบเซนติเมตรนั่นเอง ก็จะได้ภาพที่ชัดเจนขึ้นแล้วเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้านะครับ ส่วนตัวกลางเห็นไหมครับมันจะมีหัวต่อไปทางหัวและท้าย แล้วก็ส่วนตัวริมอีกหัวหนึ่งก็ใช้หัวนี้ ด้านเดียวกันนะครับพอมองภาพออกไหมเห็นไหมครับ ก็ตัวนี้ตัวกลางนะครับแล้วก็ตัวริม ตรงสันก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นการต่อแบบนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยยังมีส่วนที่เหลืออีกเป็นท่อ พี วี ซี ขนาดห้าสิบสองเซนเราจะต่อที่ตรงไหนบ้าง อ่ะ ครูก็จะต่อในส่วนหัวนี้ก่อนเลยเลยครับ มองให้มองเห็นก่อนว่า ทรงของหลังคามันจะเป็นแบบนี้ จากนั้นที่เหลืออีกสี่ท่อน เราก็มาใส่ตรงนี้ เอาละครับเสร็จแล้ว ภาพโครงสร้างก็จะเห็นในภาพแบบนี้นะครับนี่คือสำเร็จแล้วก็เหลือการคลุมด้วยผ้าใบครูวัดโครงสร้างของ หลังคานะครับอยู่ที่ได้เมตรยี่สิบอ่ะเผื่อเป็นเมตรยี่สิบห้าแล้วกันนะ ส่วนความกว้างวัดได้อยู่ที่เมตรหกสิบห้าก็เผื่อเป็นเมตรเจ็ดสิบแล้วกันนะครับอ่ะผ้าพลาสติกก็เป็น <laughs> เอาผ้าใบเก่ามานะครับแต่เป็น ยู วี นะครับ มันป้องกันรังสีอุลตราไวโอเลตคือป้องกันแสง ยู วี เกรด A ครูจะใช้คลิปล็อกสแลนแบบนี้นะครับจริงๆแล้วมันมีความยาวออกมาอีกสักประมาณสองช่วงอย่างนี้นะครับครูไปตัดออกมาเพื่อให้มันได้สามชิ้นประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับบางท่านอาจจะใช้ท่อ พี วี ซี ตัวนี้เลยก็ได้แล้วก็มาผ่าแบบนี้นะครับแล้วก็มาใช้ก็ได้ก็แล้วแต่นะแต่ครูก็สะดวกของครูอย่างนี้ครูก็ทำอย่างนี้ได้นะอย่างนี้ เอาละครับเสร็จแล้วทีนี้ก็เหลือยกไปประกอบกับฐานด้านนอกนึงครับไปไปกันเลย ยกไงล่ะยกนี้แล้วกันเนาะอ่ะไปทางนู้นเลย อึ๊บ มาแล้ว เออ อึ๊บ โอเคเดี๋ยว เสียบขาตรงนี้ก่อน เป็นหลักไว้ก่อน อืมโอเค แล้วเดี๋ยวก็ไปเสียบตรงนู้น ตรงนี้ และตรงนี้ ก็เป็นว่าโครงหลังคาแปลงคู่นะครับสำเร็จลงได้ด้วยดีเห็นไหมครับว่าถ้าหากว่าเราใช้จั่วที่เป็นเก้าสิบองศาเหมือนทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะต้องสูงขึ้นไปแล้วก็ดัดแปลงให้มันสูงเสมอกันโดยตัดจั่วออกไปเสียส่วนตรงนี้เอาไว้ทำอะไร ส่วนตรงนี้เผื่อไว้ในอนาคตหากว่ามันมีน้ำหนักหรือหย่อนลงเนื่องจากความร้อนก็จะสามารถค้ำเสียบจากตรงนั้นได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่ไม่ต้องเผื่อตรงนี้ก็จะใช้เป็นสี่ทางธรรมดานะครับก็เป็นว่าสำเร็จตามความต้องการนะครับ ครูยังมีแปลงปลูกคือยังมีวัสดุเหลืออีกนะครับครูจะแนะนำแปลงปลูกอีกวิธีหนึ่งแล้วก็ง่ายๆอันนี้ง่ายมากเลยนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปครับกดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลความรู้ดีๆที่ครูได้นำเสนอไว้แล้วนะครับให้กับเพื่อนฝูงญาติมิตรของท่านและก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยครับกดตรงนี้นะเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครูยังมีวัสดุเหลือใช้อีกจำนวนหนึ่งที่กองอยู่ตรงนี้นะครับ คลิปหน้าน่าจะเอามาทำประโยชน์ได้ติดตามครูไว้นะครับ